อ่าสวัสดีนะครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pro_K Channel นะครับอยู่กับผมนะครับ Pro_K นะครับ งั้นมอไซค์หนึ่งที อ่านะครับวันนี้นะครับจะมาพูดกันในเรื่องของตัวประดับเอ้ย CAS นะครับที่เป็น conversion ทั้งหมดนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็นชุด CAS ม่วงแล้วกันเนาะนะฮะ เรียกกันภาษาไทยสั้นๆนะครับชุด CAS ม่วงนะฮะซึ่งชุด CAS ม่วงนะครับมันมีดียังไงเนาะมันมีดีตรงที่ว่า stat นะครับจะสูงกว่า ชุด CAS ทั่วไปนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ stat จะสูงกว่าชุด CAS ทั่วไปนะครับซึ่งเป็นชุด CAS end game นะครับจำไว้เลยนะครับมันเป็นชุด CAS end game นะฮะตอนนี้นะฮะ ซึ่งอ่ะถ้าเรามาแบ่งตามระดับของตัวตัวขอบ CAS ก่อนนะครับไม่มีขอบเลยนะขอบขาวนะครับมันก็จะ stat ที่แบบต่ำที่สุดนะครับ ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นในตัวของกรอบเขียวเนาะไล่ขึ้นมาก็เป็นกรอบฟ้านะฮะที่หาได้ตาม เอ เอช ทั่วไปหรือว่าตาม เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เอฟ สิบเอ็ด ก็จะมีในเรื่องของตัวกล่องพวกนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นพวก ชุดกรอบฟ้านะครับก็สามารถมาซื้อได้นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย cash นะครับใครที่แบบว่ายังไม่มีอะไรใส่เนาะ ส่วนเหนือขึ้นมาอีกอันนึงก็จะเป็นในตัวของ คอร์สกรอบส้มนะครับอ่าคอร์สกรอบส้มเนี่ย นะฮะใครที่ยังไม่มีแบบ conversion ใส่ก็คุณสามารถใส่กรอบส้มได้นะครับ damage ก็อาจจะลดหลั่นลงไปนิดนึงนะครับแต่ก็ ยังใช้ได้อยู่นะฮะ ถัดมานะครับถัดมาจะเป็นในส่วนของที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับก็คือในส่วนของตัวประดับ conversion นะครับ มันเป็นประดับม่วงเนาะ ซึ่งรูปลักษณ์มันไม่ค่อยน่าใส่เลยใช่ไหมเพื่อนๆนะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า conversion เนี้ยเราสามารถทับ costume เข้าไปใส่ได้นะครับหมายความอะไรครับหมายความว่าเราสามารถเอารูปลักษณ์เนี่ยทุก costume นะฮะไปใส่ได้นะครับต้องบอกนี้ก่อนนะฮะ อ่ะเราจะมาพูดถึงวิธีการได้มาของ costume conversion ก่อนละกันนะครับวิธีการได้มานะครับ อันที่หนึ่งนะครับมันคุณจะต้องไปทำภารกิจนะครับรายวันเนาะนะฮะ ทำภารกิจรายวันนะครับจะอยู่มาเนี่ยคุณกดที่หน้าต่างนะครับเมนูก็ได้นะครับมาที่ Event นะฮะ แล้วมาที่ Tag Task List นะครับ คุณจะเห็นเห็นไหมคุณจะเห็นเป็นกล่องของขวัญปะนะฮะซึ่งมันจะมีทั้งหมดสามกล่องนะครับมันจะมีทั้งหมดสามกล่องเนาะ นั่น สามกล่องสาม mission นะครับซึ่งสาม mission เนี้ยมันจะได้ ของที่แตกต่างกันไปนะซึ่งของพวกนี้นะครับเราสามารถเก็บได้ในทุกๆวันนะครับซึ่ง เอาไปทำอะไรครับเอาไปรวบรวมเพื่อที่จะ ซื้อชุด conversion ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูที่แบบต้องใช้ก่อน ว่ามันต้องใช้อะไรในการแลกนะครับ เอ็น พี ซี นะฮะจะอยู่ในตัวของ ซ้ายล่างนี้นะครับอ่ะอยู่ที่ตัวนี้เนาะเดี๋ยวชื่อว่าเป็นตัวของ Collector นะครับอลินเนาะนะฮะเราก็ไปที่ตรงนั้นกันนะครับ จะพาไปดูหน้างาน ฟึบถึงแล้ว นะฮะจะเป็น เอ็น พี ซี หน้าตาที่มันเป็นเจ้าตัวเล็กตัวนี้นะฮะคุยกับเขาไปนะครับมันจะมีทั้งหมดสองหัวข้อนะครับก็จะมีตัวของ Enchant Conversion Item นะครับและมีตัวของ Conversion Shop นะครับอ่ะ ซึ่ง ชุด Convert จะอยู่ในนี้นะครับเวลาเราซื้อนะฮะซึ่งสิ่งที่มันใช้เนี่ยอ่ะคุณดูเห็นไหมตรงที่ require for purchase นะครับ มันบอกว่า บอกว่าอะไรอ่ะ มันบอกว่าดูอันนี้ก็ได้นะฮะ ดู ดูตัวนี้ก็ได้ เห็นไหมมันบอกว่ามันต้องการตัวของอะไรครับ Magical Conversion Armor Fragment นะครับ สามพันห้าร้อย เศษนะครับ อ่ะสิ่งที่มันต้องการเนาะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น สาม part นะครับ ซึ่ง part ที่หนึ่งเนี่ยจะคือ ห้า ชิ้นบนนะครับ มันจะใช้ตัวของ Magical Conversion Armor Fragment นะครับอ่ะตัวที่สองครับจะเป็นในส่วนของปีกนะครับ เป็นหางนะครับ แล้วก็เป็นแปะแก้มนะครับอ่ะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวอธิบายแล้วกันว่าส่วนไหนคือส่วนไหนนะครับ ก็จะใช้ Magic Conversion Special Armor Fragment นะครับ สามพันห้าร้อย อันเหมือนกันนะฮะ แต่ละชิ้นนะครับ แต่ละชิ้นนะ ต่อมาครับก็จะเป็นตัวของตัวประดับนะครับ ซึ่งประดับเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องมีทั้งหมด สี่ ชิ้นถูกไหมแหวนเราก็ซื้อ สอง วงนะครับ แค่นั้นเองเนาะนะฮะในตัวของ Conversion Earring นะครับ ก็จะใช้ในส่วนของเรียกว่าแถบประดับแล้วกัน แถบประดับจะใช้ในตัวของ Magical Conversion Accessory Fragment อยู่ที่ สามพันห้าร้อย อันนะครับอ่ะแล้วทีนี้เศษหาจากไหน อันนี้น่าจะเป็นคำถามนะฮะ อันดับแรกนะครับ คุณจำหน้าต่างอีเวนท์ที่ผมเปิดให้ดูได้ไหมนะฮะจะอยู่ในตัวของอีเวนต์นะครับ มาที่ Task List นะครับอ่ะเมื่อกี้คุณเห็นของกล่องนี่ไหมนะครับ กล่อง กล่องในตัวของ สาม กล่องนี้ไหมนะฮะ ซึ่งกล่องเนี้ยถ้าสมมติเนี่ยอ่ะคุณอ่านภารกิจแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเคลียร์ mission for mission board หนึ่งครั้งนะครับอ่ะเห็นไหมมันจะได้อะไรครับ มันจะได้ Conversion Special Armor นะฮะ ก็ได้เศษ Convert Special Armor มานะครับ ต่อมานะครับเคลียร์เนี่ย อันนี้ก็คือ Mega Hard เนาะ เคลียร์ Chiron Beach นะครับ เคลียร์ Chiron Beach เนาะ ก็อยู่ที่ Mega Hard นะครับ map Chiron Beach เนาะ คุณจะได้อะไรมา คุณจะได้ Conversion Armor Box มา หนึ่ง กล่องนะครับ อ่ะ คุณก็สุ่มเนาะ มันก็จะได้เนี่ย เห็นปะมันก็จะสุ่มนะครับ ก็จะได้ตั้งแต่ สิบ นะครับ เศษ สิบ อัน เศษ สามสิบ อัน เศษ ห้าสิบ อัน เศษ เจ็ดสิบ อันนะครับ เศษ ร้อย อัน ห้าร้อย อัน พัน อัน สามพันห้าร้อย อันนะครับ ตามดวงของท่านเลยนะฮะ ส่วนต่อมาครับ ต่อมาก็จะเป็นในตัวของเคลียร์ Garnom Nest นะครับ เคลียร์ Garnom Nest เนี่ยก็จะได้ในส่วนของที่เป็น accessory นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคุณควรจะเคลียร์ให้ครบเนาะนะฮะ เพื่อที่คุณจะได้เอาไปทำ conversion ต่อได้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าประดับ conversion นะครับ มีการตีมีการอัปเกรดได้นะครับ มีการอัปเกรดได้เนาะนะฮะ อัปเกรด อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอด convert ผมออกแล้วกัน ถอดทั้งหมดนะครับ อ่ะ หน้า convert ผมจะกลับมาหน้านี้เนาะนะฮะ อันนี้นะครับในส่วนของอาวุธหลักนะครับ อ่ะ ดูอาวุธหลักผมนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็แค่ Attack Power หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหม Critical สามร้อย ใช่ไหมครับ แล้วก็ Attack Power หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่มาดูนะครับที่ใส่เนี่ยผมใส่จนถึงบวกสิบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Conversion สามารถตีได้นะครับ จะสามารถตีบวกสิบได้เห็นปะคุณก็เทียบกันนะครับ เห็นไหมอ่ะผมใส่อันนึงแล้วกันเห็นไหมคุณเทียบดูแล้วกันนะครับ ว่ามันโหดขึ้นแค่ไหนเนาะนะฮะมันสามารถตีได้นะครับ สำหรับอาวุธหลักอาวุธรองทุกชิ้นสามารถตีได้หมดครับแม้กระทั่งหมวกเนาะหมวกสมมุติอ่ะผมเป็นหมวกธรรมดาบวกศูนย์นะครับแต่ตอนนี้หมวกมีหมวกอยู่ที่บวกห้านะครับ เห็นไหมฮะว่า damage ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับเนี่ยคือข้อดีของ conversion นะครับเพราะว่ามันสามารถอัปเกรดได้เนาะมันเลยถึงว่า เป็น costume ที่ end game นะครับอ่ะ ทุกชิ้นตีได้หมดนะครับทุกชิ้นตีได้หมดเลยนะฮะ อ่ะวิธีที่แล้วก็ทีนี้เราพูดถึงอะไรก่อนการหาของเนาะเราจะใส่ convert ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็น แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมใส่ของให้ครบก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันเรื่องของตี convert อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะแล้วนี้เราไปหา อ่ะส่วนที่สองนะครับที่เราสามารถหาได้นะครับอยู่ใน Trading House นะครับก็คือ คุณ search คำว่า convert ก็ได้ครับ convert เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเป็นในส่วนของ conversion armor box นะครับอ่ะก็คุณก็สามารถซื้อกล่องสุ่มได้นะครับซื้อกล่องสุ่มได้อย่างนี้เนาะนะฮะ ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ซึ่งไม่รู้ใน เอฟ สิบเอ็ด มีขายหรือเปล่า เอฟ สิบเอ็ด น่าจะมีขายมั้งนะครับ มีไหม อ่าไม่มีนะฮะ ไม่มีนะครับก็มาซื้อได้นะครับใน เอ เอช นะฮะส่วนที่สามครับที่ ขายนะครับก็คือ เดี๋ยวจะพาไปแล้วกันโหชุดโลนมากเลย ก็คือในตัวของตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการซื้อเดี๋ยวนะ อันนี้จะใช้ไว้สำหรับซื้อในตัวของอาวุธอย่างเดียวนะครับจะมาที่ คุณมาที่ตัวนี้นะครับตัวของ Crystal Store Store Keeper เนาะมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะมันอยู่ตรงนี้นะเนี่ยแต่แถวเนี้ยนะครับคุณมากดคุย เลือก Pandora Point Shop ครับอ่ะ อันนี้นะครับสองกล่องนี้ก็จะเป็นในตัวของ Conversion อาวุธนะครับก็คือ Conversion ตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยสองตัวนี้เนาะ นะซึ่งคุณได้มาเนี่ยคุณจะได้เป็นบวกศูนย์มานะครับซึ่งมันจะต้องใช้แต้มเนี่ย Pandora ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย Pandora ซึ่งแต้ม Pandora หาจากไหนนะครับ Pandora หาจาก นี่เลยนะฮะหาจากกล่องสุ่มนั่นเองนะครับนี่กล่องสุ่มกล่องละห้าร้อยกล่องนี้นะฮะ แต่จริงๆคุณก็สามารถไปซื้อได้ใน เอ เอช เหมือนกันนะครับคุณก็ search conversion เดี๋ยวก็เจอเนาะนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างแล้วกัน เอากลับติดอะ อ่ะคุณ search ไป conversion ก็เจอเนาะนะฮะลองหาดูที่มันเป็น เขามีขายไหมโอ้ยไม่มีขายเลยนะฮะ จริงๆมันน่าจะมีขายนะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะ ต่อมาวิธีที่สี่นะครับวิธีที่สี่เนี่ยเราจะต้องรอกิจกรรมจากทาง ค่ายนะครับค่ายเกมนะครับประกาศว่า จะมีการทำอีเวนต์ในเดือนนี้นะครับแล้วจะได้ในส่วนของเศษ conversion หรืออะไรก็ตามนะครับ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะฮะ คุณต้องติดตามนะครับ ต้องดูหน้าเพจเนาะว่ามันแจกเศษ conver ไหม ซึ่งเศษ conver หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมยก นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็จะขึ้นว่าเนี่ยเป็น magical conversion นะครับ accessory fragment เนาะ อันนี้ก็ไว้แลกในส่วนประดับนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น magical conversion special armor fragment นะครับ ก็เอาไว้แลกในส่วนของ ตัว ปีกหางแปะแก้มนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ปีกหางแปะแก้มเนาะนะฮะก็คือส่วนนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ทีนี้หลายคนน่าจะมีคำถามว่า วิธีการตี conversion ทำยังไงล่ะนะฮะวิธีการตี conversion นะครับ ผมจะพูดในส่วนของเครื่องแต่งกายก่อนแล้วกันอ่ะเครื่องแต่งกายก็จะมีทั้งหมดเนี่ยเนี่ยมีหมวกมีเสื้อมี กางเกง มีถุงมือนะฮะ มีรองเท้านะครับ มีปีกหางแปะแก้มนะครับ แล้วก็พวกประดับทั้ง สี่ ชิ้นนะครับ วิธีการที่คุณจะตีขึ้นบวกสองหรือไปจนถึงบวกหกนะครับอ่ะคุณกดคลิกขวา เห็นไหมมันใช้อะไร มันใช้เศษเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ คุณได้สมมติอ่ะคุณมี conver ครบทุกชิ้นแหละ วิธีการจะตี conver คุณก็ต้องไปหาเศษตัวเดิมมา ก็คือ magical conversion armor fragment เนาะสำหรับตีในส่วนของ ห้า ชิ้นบนนะครับ ส่วนประดับนะครับ ประดับก็จะใช้ในส่วนของ magical conversion accessory นะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกัน นะครับ ปีก ปีกหางแปะแก้มผมอัพไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่นี่ไปแล้วนะครับ ผม ผมอัพตันแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะคลิกขวาอัพได้เหมือนกัน ก็จะใช้เป็นตัวของ magical นะครับ special armor แทนเนาะ และทีนี้ไอ้สองชิ้นที่เหลือล่ะ ที่ผมจะมาพูด ก็คืออะไรครับ ก็คืออาวุธหลักอาวุธรองนั่นเองนะฮะ อาวุธหลักอาวุธรองเนี่ยจะตีไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ ซึ่งอาวุธหลักอาวุธรองเนี่ย สิ่งที่จะใช้ตีนะครับ ก็คือในตัวของ magical conversion key นะครับ อ่ะ ซึ่ง magical conversion key หาจากไหนนะฮะ ง่ายที่สุดนะครับ คุณมาที่กลางเมืองนะฮะ คุณมาที่ข้างๆบอร์ดนะครับ บอร์ด อ่ะ คุณเห็น เอ็น พี ซี David ไหมนะครับ อ่ะ คุณคุยกับเขา คุณเลือก Mission Bullet Store นี่ครับ มันอยู่นี่นั่นเองนะฮะ เนี่ย คุณสามารถมาซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ซื้อตรงนี้นะฮะ เนี่ย ซื้อแล้วก็ไปอัพได้เลยนะครับ มันจะใช้แต้มฮีโร่ทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อ่ะ อัพไปได้ได้นะครับ อ่ะ อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดสมมุติ
Welcome.
คนหลายคนน่าจะมี
This store has served adventurers well for many years.
คำถามแล้วกันว่าถ้าสมมุติ ผมมีหลาย ๆ ตัว อย่างเงี้ยผมฟาร์มแต้มบอร์ดหลาย ๆ ตัวแล้วแล้วแลกไอเนี้ยแล้วผมส่งไปตีตัวอื่นได้ไหม นะครับคำตอบคือได้นะครับ คุณสามารถ
Ah, I remember the six heroes used to store their things here.
เกมนี้ เนี่ยคือ ต้องบอกก่อนว่าอาวุธคอน conversion นะครับ ในส่วนของตัวปัดต่องตัว ชุดเกราะนะครับ ปีกหางแปะแก้มหรือประดับนะครับ ไม่สามารถย้ายเข้าคลังได้ นะฮะต้องพูดอย่างนี้นะครับ ไม่สามารถย้ายเข้าคลังได้นะครับ รวมไปถึงไอ้ที่แรกที่ตีอ่ะก็ไม่สามารถย้ายเข้าคลังได้นะครับ อยู่ไหนละ หายไปแล้ว มันหายไปแล้วทุกคน ช่วงไหนวะ อ่ะมันไม่สามารถย้ายเข้าคลังได้นะครับแต่สิ่งที่ย้ายเข้าคลังได้ก็คืออะไรครับคือ conversion อาวุธของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถส่งเนี่ยไปให้ตัวอื่นตีได้นะครับคุณสามารถส่งไปให้ตัวอื่นตีได้แล้วก็ส่งอาวุธกลับมานะครับคุณสามารถตีได้เนาะนะฮะ อ่ะซึ่งผมจะตีให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันตียังไงเนาะ เมื่อคุณแลกมาเสร็จนะครับอ่ะคุณมาที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเนาะกดอัปเกรดนะฮะ กดตัวนี้นะครับแล้วก็ enchant มันนี่นะฮะคุณก็สามารถตีได้นะครับอันเนี้ยก็ตีไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสก็จะติดยากเลยนะอยู่ที่ความขยันนะครับ อ่ะก็ตีไปเรื่อยๆเนาะเนี่ย นะฮะ ก็อัปเกรดให้ดูเล่นๆนะครับขำๆนะฮะ ประมาณนี้ อ่ะก็พูดรวมๆ convert หมดแล้วทีนี้น่าจะเป็นเรื่องประเด็นสำคัญนั่นเองว่า อ้าวแล้วทีนี้นะครับ ใส่ชุดม่วงแล้วผมจะแต่งสวยได้ยังไงนะฮะแต่งหล่อได้ยังไงนะครับ อ่ะคุณไม่ตกใจนะครับคุณสามารถถ้าเป็นเป็นประดับ conversion นะครับคุณสามารถ เอา costume นะครับ มาทับได้นะครับ costume หมายถึงอะไร costume ในตัวคุณทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถเอามากดทับได้หมดเลยนะครับซึ่งวิธีการทับทับยังไงนะครับ เอ็น พี ซี นะครับจะอยู่ในตัวของมันจะเป็นกระจกนะมันจะอยู่นี่นะครับนี่ขวาล่างตรงนี้เนาะนี่มันเขียนว่า magical costume mirror นะครับหรือตู้กระจกนั่นเองอ่ะผมพาไป นะฮะงั้น อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับหน้าตาตู้จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะคุณก็คุยกับตู้เนาะ แล้วก็เลือก costume conversion นะครับอ่ะทีนี้ นะฮะมันจะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะครับทั้งหมดเลยเนาะก็จะมีทั้งหมดสี่ สี่ นะครับ อ่ะทีนี้วิธีทำทำยังไงอ่ะสมมุติผมชอบอันนี้ใช่ไหม ผมจะใส่ส่วนหัวใช่ไหมเรากดคลิกขวา เห็นไหมมันก็จะมาทับกันแต่ผลเอฟเฟกต์ก็ยังจะเป็นของ conversion เห็นไหมครับ อ่ะนี่อันนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำเหมือนกันทุกอันเลยนะเอาผมใส่ไปนี้แล้วกันนะฮะอ่ะ ส่วน upper body นะครับก็จะเป็นชุดชิ้นเดียวนะฮะ คุณก็สามารถเลือกใส่ได้นะครับอันเนี้ยเนี่ยเราเลือกใส่ให้ดูแล้วกันเนี่ยอ่ะ เนี่ยนะฮะใส่ได้นะครับใส่ได้หมดเลยเนาะนะฮะเนี่ยใส่ได้หมดเลยอย่างนี้นะครับ อ่ะส่วนแต่ทีเนี้ยบางคนก็อาจจะงงว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติเราใส่ไปสีอย่างเงี้ยแล้วชุดที่เป็นแบบชุดแบบ ครอบทุกส่วนอย่างนี้ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับอ่ะคุณก็กดคลิกไปอ่าเห็นไหมมันก็จะใส่ได้แล้วตรงนี้ก็จะปิดไปนะครับแต่ว่าไอ้ที่ปิดไปไม่ใช่ว่าผลเอฟเฟกต์หายนะผลเอฟเฟกต์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่แค่เราเอาชุดแบบ one piece เข้าไปแทน เฉยๆนั่นเองนะฮะ อ่ะ ส่วน accessory นะครับก็ใส่ได้เนาะแทนได้หมดเลยนะครับแทนได้ทุกชิ้นนะฮะ เห็นไหมแทนได้ทุกชิ้นนะครับอ่ะ weapon ก็แทนได้นะครับอ่ะสมมุติอ่ะอันนี้ไม่สวยเนาะอันนี้สวย ก็ใส่ไปนะครับอ่ะสมมติว่าผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันเนาะใส่เป็นนี้แล้วกันเป็นแต่งงานแล้วกันนะ นะฮะประดับก็สามารถใส่ได้นะครับประดับคุณก็ใส่ได้อ่ะอันนี้หู นี้แหวนเนาะ เนี่ยคุณก็สามารถมาเล่นที่ตู้ได้นะครับเพราะว่าผมบอกเลยบางคนเนี่ยอยู่ในตู้นี้นานมากนะ จริงๆถ้าใครที่เคยมาเล่นเนี่ยครับผมอยู่ในตู้นี้บอกไปเลยเป็นชั่วโมง เรื่องการแต่งตัวสำคัญมากนะครับอ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับผมกด convert ฟึบอ่ะเห็นไหมคุณก็จะกลับมาสู่ชุดอย่างเดียว ซึ่งคุณก็จะได้ผลของเอฟเฟกต์ประดับ conversion ทั้งหมดนะครับตัว conversion ทั้งหมด อ่ะแล้วผมมีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของ patch update นะครับอีกประมาณ patch สอง patch นะครับ conversion นะครับจะเข้ามาอยู่ในตัวของ beginner guide นะครับอ่ะใครที่ฟังมาแต่ต้นนะตอนมาถึงตอนนี้นะใครที่พลาดตอนนี้ไปก็ กลับมาฟังกันใหม่ด้วยนะครับต้องบอกว่า conversion นะครับประดับ conversion จะเข้ามาอยู่ในตัวของ beginner guide แล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับต้องดูทาง patch server สี่ว่า server สี่จะเอาเข้าหรือเปล่าแต่ทางเกาหลีเอาเข้ากล่อง beginner guide เรียบร้อยนะครับ ก็รอกันไปนะครับสำหรับตัวของ conversion นะครับใครที่คิดจะแบบทำก็อย่าเพิ่งรออย่าเพิ่งทำดีกว่านะเพราะว่ามันเสียตังค์เยอะค่อนข้างจะเยอะนะครับรอดูสถานการณ์ก่อนเพราะบางทีมันอาจจะแจก conversion จริงๆก็ได้นะครับเพราะว่าของตอนเนี้ย conversion นะครับสูงสุดเนี่ย มันไปถึงบวกสิบแล้วนะครับในบางชิ้นนะฮะ ตัวของประดับนะครับตัวของพวกนี้นะครับยังอยู่ที่บวกหกกันอยู่นะครับอ่ะยังอยู่ที่บวกหกกันอยู่เนาะส่วนอาวุธเป็นบวกสิบแล้วนะครับส่วนปีหางแปรแก้มในเดือน patch update นะครับที่จะเข้ามาในตัวของวันอังคารนี้นะครับก็จะอัปเกรดของตัว conversion นะครับตัวของปีกหางแปรแก้มนะครับขึ้นเป็นบวกหกนะครับเดือนนี้นะ นะยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า ทาง ซี จะใจดีไหมจะเข้ากล่อง beginner ไหมทุกตัวละครจะมี conversion ใส่ไหมนะครับก็ต้องมาลองติดตามชมกัน นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในส่วนของตัว conversion มันมากขึ้นเนาะนะฮะทั้งผู้เล่นเก่าทั้งผู้เล่นใหม่นะครับ อ่ะยังไงนี่เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขมุย